หายหน้าหายตาไปนานนะ นี่บอกเลยว่าน่าจะเคยเห็นในช่องกันอยู่นะคันนี้นะครับ สุดยอดกับเจ้า CBR 650R นะครับนะคันนี้ก็รถเป็นสีเทานะครับ ที่จัดทรงมาแทบจะทั้งคันแล้วนะครับ นี่ service ร้านพี่ลู่ด้วยนะ ไปล้างมานะ Bangkok Star นะครับ บอกเลยสุดยอดนะครับ ร้านล้างรถแบบสุลต่านนะครับผม นะ หน้ากากนะครับ นี่นะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอนนะฮะ นี่ fairing ท้ายนะครับครอบเฟรมข้างถังครอบถังโหนก นะฮะคันนี้บอกเลยว่าถามว่าลูกค้าประจำไม่ประจำก็ดูติ๊กเกอร์นะครับ มีแทบจะทุก generation นะฮะ นี่คอมแจ อันนี้เราเพิ่งใส่ไปให้นะครับ แถมไปเมื่อกี้เลยนะกันรอยฝาถัง pure คาร์บอนมันจะได้มองแบบว่ากลืนไปนะครับ นี่แผงคอนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็เต็มนะนี่ครอบอาร์มบังโคลนหลังอีก โอ้โห แล้วท่อปลายยาวด้วย เท่จริงๆนะว่าคันนี้โคตรเท่นะฮะ ก็ถามว่าใส่อะไรอยู่ก็ตอนนี้กำลังใส่ fairing ใหญ่คาร์บอนนะครับ นะเดี๋ยวรอชมว่ามันจะออกหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือ fairing เดิมนะฮะ นี่เลยนะครับ สวยจริง ใครอยากได้ติ๊กเกอร์อะไรนี้ต้องไปล้างรถนะครับ แล้วบอกเลยว่า ถามว่าล้างแบบสุลต่านยังไงก็คือเขารับรื้อล้างด้วยนะครับ ก็คือถอดชุดสีออกมาล้างได้นะครับ นี่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะลูกค้าหลายคนถามว่าครอบเฟรมร้านเรามันดีกว่ายังไงนะ มันคือสุดหัวนะครับ สุดหัวนี่เลยหัวเฟรม นะครับ หัวเฟรมยาวลงมาสุดท้ายนะครับ นี่นะครับผมนะสุดเลยนะ หน้าสุดหลังสุดนะ สุดแต่ใจจะไขว่คว้านะเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่นะฮะบอกเลย สุดยอดจริงนะคันนี้นะครับผม นะต่อไปก็น่าจะแบบไล่ทางคันแล้วแหละดูทรงนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับว่าไล่ประกอบแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ
ใส่แจ็คไฟ
ใส่แล้วตอนนี้เรากำลังจะใส่ประกอบนะตัว fairing คาร์บอนนะครับ บอกเลยว่าสวยมากเต็มระบบเลยนะเดี๋ยวใส่เราใส่หมุดก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่น็อต fairing อีกที นะตอนนี้เราจะยึดให้ดูเป็นคร่าวๆก่อนครับว่า มัน ใส่แล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ จะบอกเลยว่าสวยนะคันนี้สวยมาก แล้วตัวนี้เราเคลือบแก้วแล้วด้วยนะครับผมก็มันจะช่วยในเรื่องแบบว่า ความทนทานนะครับ ประมาณนี้ นะ นี่เดี๋ยวเราเหลือยึดน็อตพวกนี้นะครับ ก็ใส่แล้วจะดูเต็มขึ้นมาทันทีนะครับ นะ สวยเลยนะครับผม ก็เหลืออกแล้วเหลืออกคาร์บอนละ เต็มตัวนะครับ ประกอบร่างเรียบร้อยเหลือแค่ใส่น็อตนะครับผมก็จะเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับกับคันนี้นะฮะ นี่ บอกเลยว่าสวยสุดสุลต่านแน่นอนนะครับผม นะคุมโทนนะจากสีเทาจะกลายเป็นคาร์บอนทั้งคันนะครับผมนะ บอกเลยว่าสุดยอดแน่นอนนะฮะ นี่ถ้ามองมุมนี้ก็โอ้โหสวยไปกันใหญ่เลยนะฮะใครที่ชอบคาร์บอนก็อย่าลืมทักกันเข้ามาได้หรืออยากได้ชิ้นไหนก็ลองทักกันเข้ามาได้นะครับนะเดี๋ยวให้ทีมงานประกอบไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวชุดเต็มกันอีกทีนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้า Honda CBR 650R นะครับผมนะกับการใส่แฟริ่งนะครับแฟริ่งใหญ่คาร์บอนนะครับผมบอกเลยว่าทำให้มิติรถออกมาดูสวยงดงามนะครับสวยจริงๆนะฮะคันนี้ นะครับ นะเดี๋ยวมาไล่เลยนะครับว่าคันนี้ก็นี่เลยนี่ชิวหน้านะครับชิวหน้าใสนะครับเป็นทรงแบบ สีออกฟ้าไฮบริดหน่อยนะแล้วก็มีหน้ากากคาร์บอนนะครับ นะฮะหน้ากากคาร์บอนนะฮะอุดกระจกคาร์บอนนะครับ นะนี่เลยใต้ไฟคาร์บอนนะครับ นี่ถัดลงมาเป็นบังโคลนหน้าคาร์บอนนะฮะ แฟริ่งใหญ่คาร์บอนนะครับนะสวยๆเลยใส่ไปเมื่อกี้นะฮะแล้วก็สามเหลี่ยมคาร์บอนนะครับนะสามเหลี่ยมคาร์บอนนะครับขึ้นมานะครับขึ้นมาก็จะเจอนี่เลยนะฮะ กันรอยแผงคอคาร์บอนนะครับผมนะข้อกุญแจคาร์บอนนะครับกันรอยฝาถังนะครับคาร์บอนนะครับ ครอบถังโหนกคาร์บอนนะฮะนี่โหนกตัว พีเพกนะครับแข็งสุดอะไรสุดนะฮะ ข้างถังคาร์บอนนะครับครอบเฟรมคาร์บอน นะครับครอบเฟรมคาร์บอนนะครับแล้วก็แฟริ่งท้ายคาร์บอนนะครับ บังโคลนหลังบังโซ่คาร์บอนนะครับแล้วก็ นี่เลย ครอบอาร์มคาร์บอนนะฮะสเต็ปนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสองข้างซ้ายขวานะฮะสวยๆเลยนะครับนี่อีกข้างหนึ่งนะอาจจะมืดหน่อยแต่พอมองเห็นนะครับเป็นบังสเตอร์หน้าคาร์บอนนะฮะนะสวยๆนี่สายบันเทิง10 ปีนะฮะโอ้โหอย่างนานนะคันนี้ลูกค้าประจำจัดนะฮะ นี่เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับการแต่งนะครับการแต่งแนวทางนี้นะครับนะใครที่สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับบอกเลยว่ามีส่วนลดให้แน่นอนนะครับนะสำหรับใครที่ทักเข้ามานะครับนะลิงก์เพจหรือลิงก์เฟซส่วนตัวผมจะทิ้งเอาไว้ด้านล่าง description นะครับนะนี่บอกเลยว่าโคตรเท่นะโคตรเท่จระเข้ฟาดหางแน่นอนนะครับคันนี้บอกเลยดุดันแน่นอนแล้วเดี๋ยวดูกันครับว่าต่อไปเนี่ยคันนี้จะแต่งเป็นสเต็ปไหนอีกทีนะฮะ บอกเลยว่า บอกเลยว่าเสียงท่อเวฟแม่งโคตรลั่นนะโคตรหนวกหูเลยนะมา เดี๋ยวเราไปชมคันนี้นะครับใน EP หน้าว่าจะมาทำอะไรเพิ่มอีกนะครับใครที่ชอบหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมฝากร้านไว้ด้วยครับ PT Carbon ร้านเราชื่อนี้มีแต่คุณภาพนะครับฮะบอกเลยนี่อย่างคันนี้โอ้โหมองมุมนี้ยังสวยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ